นี้เรามายืนอยู่แปลงบุษราคำนะครับ ก็เป็นไทยสองห้องนอนของเรานะครับ บนเนื้อที่ หกสิบห้า ตารางวา ซึ่งวันนี้มีทีมงานช่างชุดช่างไฟฟ้าเข้ามานะครับเขาก็มาทำการร้อยสายไฟนะครับ ตามจุดที่เราฝากพวกบล็อก พวกสวิตช์พวกปลั๊กพวกเบรกเกอร์ทุกอย่างนะครับ เราก็จะทำการเดินสายเพราะว่าเรามีท่อฝังในผนังคอนไอในผนังปูนอยู่แล้วนะครับ เราก็ทำการร้อยสายมาเลย ตอนนี้ทุกจุดนะครับ เราก็จะเอาเข้าไปอยู่ในท่อทุกจุดเลยนะครับ ตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟฟ้า สายสวิตช์สายปลั๊กสายทีวี สายจานดาวเทียม สายแอร์ครับผมเราให้เอาเข้าไปในท่อนะครับ ในทุกจุดที่มีการแยกสาย เราก็ต้องใส่ตลับแยกนะครับ อันนี้เขาเรียกตลับแยกนะครับ ตรงนี้เนี่ยตรงไหนที่มีสายแยกออกไป เราก็ต้องใส่ตลับแยก แล้วก็สายไฟเราก็จะมี <coughs> ตาม step ของเรานะครับ ก็จะเป็นสามสายนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ก็คือมีสายกาวสายดิน แล้วก็สาย neutral นะนี่นี่เดี๋ยวดูตรงนี้ก็ได้ครับ กาวก็จะมีทุกสายก็จะเป็นสามสีนะครับ ก็จะมีสามสีตรงนี้ก็จะมีอีกอ่าก็จะมีสายไอ สายเตรียมที่จะฝากออกไปในโรงรถอีกทีหนึ่งตรงนี้เราก็ฝากไว้รอเลยนะครับ step ของเราก็จะเอาเอาลงดินนะครับ ด้านนอกตรงนี้อ่า อ่าพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าสมัยใหม่เขาก็จะมีปลั๊กเสียบสามขานะครับอ่า ถ้าเป็นสามขาอย่างนั้นก็คือปลั๊กไฟพวกสายไฟในบ้านก็ต้องมีสามสายนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นครบวงจรการไฟฟ้าครบวงครบวงจรของงานไฟฟ้าเขานะครับ บางที มีสามรูแต่ว่าสายไฟมีสองสายตรงนั้นก็ใช้ไม่ได้นะครับตอนนั้นก็ต้องไปหักขาปลั๊กออกไปนะครับอันนี้คือบรรยากาศนะครับบรรยากาศตอนเย็นๆของเรานะครับ ในโครงการของเราเงียบสงบร่มรื่น แล้วก็ทุ่งข้าวเขียวขจีนะครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มจะแตกออกรวงแล้วนะครับโอเค ในส่วนด้านข้างนี้ก็จะเป็นแปลง ไพฑูรย์แปลงไพฑูรย์เนื้องานก็ตามมาติดๆก็คืองานฉาบวันนี้ตามแผนงานคือเราจะฉาบแผงนี้คือแผงสุดท้ายนะครับ แต่ว่ามีช่วงเช้านี้มีฝนตกก็เลยฉาบไม่ได้นะครับเขาก็เลยเปลี่ยนแผงเข้าไปฉาบตามมุมเสาตามขอบหน้าต่างที่ยังไม่เรียบร้อยพรุ่งนี้ถ้าฝนไม่ตกก็จะฉาบแผงนี้ก็จะจบแล้วในงานฉาบบุษราคำนะครับผมไม่ว่าจะเป็นบุษราคำหรือว่าแปลงไพฑูรย์ก็ จะแล้วเสร็จไล่เลี่ยกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความคืบหน้าของไทยสองห้องนอนของเราในวันนี้นะครับ